สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านหนูปอนหินทรายนะคะ กำลังนำพระมาจากหลังบ้านที่เราทำนะคะ ขึ้นมาหน้าบ้านไว้ลูกค้าเลือกชมเลือกซื้อเพื่อจะไปถวายนะคะ หน้าตัก2 เมตรปางชนะมารค่ะ แล้วก็มีองค์พระนาคปก มีปางปฐม ปางสมาธิค่ะ แล้วก็ปางประธานพร สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่ร้านก็หาง่ายค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย เนี่ยค่ะหาง่าย ฝั่งของเราจะอยู่ฝั่งเข้าโคราชนะคะ อันนู้นจะเป็นฝั่งเข้ากรุงเทพ เนี่ยค่ะ ที่มองเห็นนู่นก็คือเรือนจำคลองไผ่ นะคะ หาง่ายค่ะ มีพระทุกปางทุกไซส์ทุกแบบให้เลือกชมเลือกซื้อ ชอบแบบไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไปให้นะคะ นี่ในช่างใหญ่ในช่างปอนค่ะ นั่งคุมงาน สวยนะคะ มีแต่องค์สวยๆใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ รับประกันฝีมือค่ะ สวยทุกองค์